นี่คือ Sealion เจ็ด ฮะเป็นรถไซส์ C-SUV มี สอง รุ่นย่อยครับ นี่คือรุ่นย่อย All Wheel Drive นะครับ เป็นรุ่นท็อปตัวพรีเมียมเลย Sealion เจ็ด จะไม่มี เพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือน Seal เลย ต้องบอกเลยว่าเหมือน Seal เลย นี่แบบนี้เลยนะครับ รูหรูหราและเบาะก็เป็นทรงคล้ายๆสปอร์ตหน่อยนะฮะ หน้าจอเดียวกับตัว Sealion นั่นเองพลิก ซ้ายพลิกขวาได้ไหมเลยสบาย ส่วนตัวผมว่ามันสบายกว่าตัวของ Sealion หก ด้วยซ้ำไป เอาละครับเรามาขับนะฮะบน BYD Sealion เจ็ด นะครับ เป็น SUV C นะครับ ถ้าพูดถึงก็ไซส์ใกล้เคียงกับ Sealion หก นะฮะ ที่เขาเปิดตัวเป็นเครื่องยนต์แบบ พี เอช อี วี มาก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ แต่ว่าคันนี้จะยาวกว่านิดนึงนะฮะ ประมาณสัก ไม่ถึง สิบ เซนนะฮะ ประมาณ หก เซน ความกว้างก็จะกว้างกว่านิดนึงนะครับ โดยประมาณนะฮะ ไม่ไม่ไซส์ไม่ต่างกันทักเท่าไหร่ แต่ว่าคันนี้มันจะเป็น SUV แบบ Fastback นะครับ เวลามองไกลๆอ่ะ มันจะรู้สึกว่ารถมัน คันไม่ได้ใหญ่มาก เพียงแต่ว่าเวลามันนั่งจริงแล้วครับ มันก็โอ่โถงอลังการอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเรานั่งแล้วมันขับเนี่ยมันก็รู้สึกว่ารถมันก็ค่อนข้างจะขนาดใหญ่แล้วก็นั่งสบายนะครับ ตัวบ่งตัวเบาะตัวหนังอะไรพวกนี้ผมว่าคุณภาพดีจริงๆครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่เนี่ยแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็พอดีเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวเบาะครับที่มันเป็นทรงสปอร์ตหน่อยอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีเบาะบางรุ่นนะครับที่มันมีปัญหากับตัวผมอะเพราะว่าผมต้องบอกว่าตัวใหญ่นะ มันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะโดนบีบเยอะ แล้วเวลาขับนานๆน่ะมันจะอึดอัด แต่กับทรงนี้ครับที่ BYD ใช้เนี่ยมันจะกว้างหน่อย มันก็เลยทำให้ผมอะนั่งค่อนข้างสบายครับ แล้วมันก็ปรับได้เยอะจริงๆ ปรับได้เยอะมาก แล้วมันมีรองน่องออกมาอีกตัวหนึ่งอีก โอ้โห มันก็เลยทำให้ รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูดีขึ้นเยอะ นั่งสบาย ผมลองขับไกลๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นทริปที่เราไปปราณบุรี แล้วผมว่าขับกลับกรุงเทพเนี่ยก็ระยะทางก็สองร้อยกว่ากิโลเมตร นั่งมาไกลก็ใช้เวลาสามชั่วโมงเนี่ยก็ไม่เมื่อย ไม่เมื่อยมากนะครับ สบายๆ ขับได้แบบไม่เมื่อยสักเท่าไหร่นะครับ ยังขับได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดขับไกลๆมากกว่านี้ก็ยังคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา มาว่ากันเรื่องของความแรงบ้างนะ ความแรงของตัวนี้ครับ เป็น Dual Motor รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่นพรีเมียมเลย จะมีมอเตอร์คู่หน้าและหลังนะครับ อย่างละหนึ่งลูกนะฮะ สองลูกนี้ฮะจะผลิตกำลังรวมได้กันมาที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้านะฮะ หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรในส่วนของแรงบิดนะฮะ โอ้โห ต้องถือว่า ขับสนุกจริงๆ ขับมันสะใจตัวรถเนี่ยผมว่าใกล้ๆเคียงกับสองตันนะ ใช้คำว่าโคตรมัน คือมันโอ้โหมันขับแล้วมันอยากเรียกความเร็วมาตอนไหนมันก็มาให้นะฮะ อยากจะพุ่งแซง อยากจะเร่งความเร็วสูง อยากจะทำทำมาได้หมดเลย นี่ขนาดผมขับมาตลอดทางเนี่ย ผมใช้แค่โหมด standard นะ ถ้าใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยน่าจะสนุกกว่านี้อีกนะครับ และเขาเคลมเอาไว้นะครับว่า อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยมันได้ถึง สี่จุดห้า วินาทีเลย เพราะว่าแปะไว้ข้างหลังเลยนะ เหมือนกับ Seal เลย Seal เนี่ยเขาแปะไว้ สอง สามจุดแปด ใช่ไหม นี่ สี่จุดห้า ไม่ได้ลอง พูดตรงก็ไม่ได้ลอง เวลาก็มันอยู่น้อยมากจริงๆนะฮะ เอาเท่าที่เราสัมผัสได้แล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าแรงสะใจจริงๆเลยขับสนุกมากๆนะครับ เป็น เอส ยู วี ที่ขับสนุกมากๆครับ เป็นตัวต้นๆเลยของ ที่ผมเคยลองมา พอมันแรงแล้วอ่ะ ช่วงล่างมันก็ต้องรองรับด้วยใช่ไหมฮะ ทีนี้พอมันต้องรองรับด้วยเนี่ย เราเคยพูดถึงตัวที่เป็น BYD Seal นะฮะ ที่เราเคยลองมันมีความแรงมากๆ แต่ช่วงล่างครับมันไม่ สามารถรองรับพอให้กับความแรงขนาดนั้นได้ฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาขับเร็วๆ มันเลยรู้สึกว่ารถมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อย stable สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะน่ามั่นคงสักเท่าไหร่ ส่วนตัวผมตอนนั้นผมก็เลยคิดว่า ตัวแรงสุดก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามันแรงเกินไปเกินกว่าที่ช่วงล่างจะรับไหว ดังนั้นถ้าซื้อไปถ้าตัวแรงซื้อไปก็ยังแนะนำว่าก็ควรจะเปลี่ยนโช้คใหม่ชุดใหม่ให้มันดูมั่นคงแข็งแรงมากกว่าตัวเดิมนะครับ แต่โช้คตัวเดิมก็จะเป็น เอฟ เอส ดี ใช่ไหมมันจะเป็น โช้คที่สามารถปรับความหนืดได้เองแบบอัตโนมัติไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ แต่มันมีระบบที่จะช่วยปรับความหนืดให้ในช่วงความเร็วสูงมันก็จะมีเหมือนกับปรับความหนืดให้มันดีมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ระบบไฟฟ้า แต่มันก็ไม่เพียงพออยู่ดี สุดท้ายก็ไม่เพียงพออยู่ดี ผมใช้งานไปผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะชอบมันสักเท่าไหร่ แต่กับคันนี้ครับ ดีขึ้นกว่าตัว Seal กล้าพูดได้ว่าดีขึ้นกว่าครับ ความนุ่มนวลยังมีอยู่ ไม่ได้นุ่มไม่เท่า โอเค นุ่มไม่เท่า ได้ความ มั่นคงของตัวรถเนี่ยมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณขับประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้ขับเร็วๆ รถก็ยังพอที่จะดูมั่นคงอยู่ ผมวันนี้มีลองจริงๆนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยช่วงเนี้ย คือรถยังเอาอยู่ไหมใช่โอเคยังเอาอยู่แต่มันรู้สึก ถึงความ ไม่มั่นคงบ้างเล็กน้อยแล้วอ่ะถ้าผมขับ ซี อาร์ วี นะครับเป็นคู่แข่งคันนี้ผมใช้งานอยู่ผมขับตัว อาร์ เอส ซึ่งเป็น All Wheel Drive เหมือนกันผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมขับตัวนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะผมจะมีความมั่นใจมั่นคง และ ตัวรถน่ะนิ่งมากกว่า แต่ตัวนี้ครับมันไม่ได้ขนาดนั้น มันจะยังผมว่าช่วงล่างยังสู้ตัว ซี อาร์ วี ไม่ได้คือยิ่งเร็วมากอ่ะก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อย ยึดถนนเท่าไหร่นะยิ่งเวลาเราช่วงจังหวะเปลี่ยนเลนหรือว่าถ้าขับเร็วแล้วเราเจอลอนถนนเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ารถแต่ค่อนข้างจะแบบหลุดง่ายอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าโอ้โหหลุดแบบเป๋แทบจะชนกำแพงไม่ใช่นะมันมันไม่มั่นคงอ่ะมันรู้สึกได้ว่ามันไม่มั่นคงช่วงล่างเดียวกันนะครับกับตัว Seal ใช้ระบบเดียวกัน เอฟ เอส ดี นะฮะตัวนั้นก็คือเป็นตัวที่ปรับความหนืดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นตัว All Wheel Drive นะ ซึ่งที่ผมขับอยู่นี่แหละก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะฮะก็ถือว่าดีขึ้นกว่า Seal แต่ยังไม่ดีที่สุด และส่วนตัวผมก็ยังมองว่าก็ยังไม่ดีเพียงพอที่จะรองรับความแรงสูงๆมากๆขนาดนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ คือขับได้นะ คือถ้าขับในระดับแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามที่เป็นกฎหมายกำหนดอ่ะ โอ้ยสบาย มันไม่ได้มีปัญหาอะไร มันจะมีปัญหาหลังจากที่ลอยขึ้นไปเกินกว่านั้นแล้ว จังหวะที่มันลอยแล้วเวลามันเจออะไรนิดนึงมันก็จะมีความแบบตึ๊ดๆนิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่แบบ รู้สึกได้นะฮะ แต่สิ่งที่คันนี้ ก็ยังมีดีอยู่ก็คือเรื่องของการเก็บเสียงนะฮะ ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย เสียงเงียบกิ๊บนะฮะ มันจะเริ่มเข้าเสียงลมเข้าจริงก็จะมีสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะเริ่มมีเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นย่านที่ ไม่ได้มีใช้ทุกคนนะครับ บางคนเขาก็ขับแค่แค่ร้อย ร้อยยี่สิบ ผมว่ามันเหลือเฟืออยู่แล้ว สบายๆเนี่ยผมขับเจ็ดสิบนะ แทบจะไม่มีเสียงอะไรเลย ยางที่เขาให้มาเนี่ยเป็นมิชลินนะ อย่างดีเงียบมากนะครับ ก็ขับดูโอเค พวงมาลัยก็ ผมเปิดโหมดสปอร์ตอยู่ ตัวพวงมาลัยนะหมายถึงโหมดหมายถึงโหมดพวงมาลัยนะ ก็ยัง <laughs> ส่วนตัวก็ยังมองว่ามันเบาไปนิดหนึ่งนะฮะ รู้สึกมันเบาไปหน่อยนะครับเราอยากให้ เวลาขับโหมดสปอร์ต เวลาขับเร็วๆ อยากให้พวงมาลัยมันหนืดขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ รู้สึกตอนนี้มันคือมันเบาไปหน่อย แต่ก็สบายดีนะเวลาขับในเมืองครับ ขับในเมืองเราต้องโยกไปโยกมาเงี้ย เราก็ไม่ต้องใช้กำลังอะไรมาก ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ ก็โอเค ส่วนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกหน้าจอเนี่ยผมชอบนะ เวลา เลี้ยวครับเนี่ย มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาให้นะ เนี่ย ก็จะมีแบ่งได้ด้วยนะครับ ซ้ายขวา คือมันมันได้สองข้างเนี่ย แต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวามันจะไม่มีนะ อันนี้เราเก็บก่อนนะ แต่ถ้าเลี้ยวขวาไม่มีนะ เปิดไฟเลี้ยวขวาเงี้ย มันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าคล้ายๆ Lane Watch อะถ้าพูดถึงจริงๆก็คือคล้ายๆ Lane Watch แต่ว่าอันนี้มัน เขามี blind spot ให้เขาไม่ได้มีให้แต่ Lane Watch เขามี blind spot ให้ด้วยเนี่ยที่ปลายกระจก หน้าจอชัดแจ๋วนะครับ กล้องไม่แน่ใจผมเปิดได้ไหมนะ อันเนี้ยเปิดกล้องมาผมสามารถเปิดเป็นแบบ transparent ได้ก็ด้วยนะ ได้ด้วยนะ คือให้มันใสๆอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันขับอยู่นะ เนี่ยผมว่ากล้องชัดแจ๋วเลยเนี่ย ผมสามารถตั้งสร้างเป็นภาพ ทู ดี อย่างนี้ก็ได้นะ เป็น ทรี ดี อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย มันได้หลายมุมด้วยนะเนี่ยมุมมองซ้ายมองขวาเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ เออ มันก็โอเคเนี่ยให้ดูได้ แล้วก็เราเห็นด้วยว่าใต้รถเรามีอะไรอยู่เนี่ยประมาณเนี้ย โอเคเลย แล้วก็หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วก็ปรับแนวตั้งแนวนอนได้ดูกันไปแล้วนะครับ เชื่อมต่อแบบ Wireless Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ ระบบ เอ ดี เอ เอส โอ้โห ตัวนี้ชอบมาก เอ่อ Adaptive Cruise Control นะครับ สมมุติผมเปิดนะฮะ ผมกดตรง ตรงไหนอะกดตรงนี้ กดตรงนี้
เปิดใช้งาน เอ ซี ซี แล้ว
อ่า เนี่ย
ไอ ซี ซี เปิดใช้งานอยู่
อ่า เนี่ยก็คือ เปิดใช้งานตัว Adaptive Cruise Control แล้ว แล้วก็ผมขยับ มันจะเลื่อนทีละห้านะ ผมตั้งไว้ เก้าสิบ ข้อดีมันคืออะไรรู้ป่ะฮะ คือปกติถ้าเป็น เอ ซี ซี ของยี่ห้ออื่นครับ เวลาเราจอดหยุดนิ่งปั๊บเนี่ย มันจะตัดทำการทำงานหลังจากผ่านไป สาม วินาทีใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่นะครับ ตัวนี้จอด จอดไปเลยนะครับ สอง นาที พอเวลาจังหวะรถคันหน้าขยับ มันก็ขยับให้ตาม โห โคตรดีอ่ะ เป็นระบบอันนี้ผมชอบมากเลย ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า ทำไมต้องตัดการทำงานด้วย <laughs> ก็ในเมื่อมันเริ่มทำงานใหม่ มันก็ขยับให้ แล้วเวลาขยับครับทุกครั้ง มันจะมีเสียงเตือนภาษาไทยมาให้ด้วย ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ภาษาไทยแล้วครับ สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองกันจริงๆจังๆนะครับ การทำงานของ เอ ซี ซี ก็ค่อนข้างดี มีการระบบเบรก มีการเร่งที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Sealion หก นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ พี เอช อี วี นะครับ เป็น เป็น ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ตัวนี้ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนครับ lane keeping เนี่ยก็เวลามันดึงเข้ามา มันจะไม่ดึงแรงนะ มันจะดึงแบบเป็นธรรมชาติมาก หรือว่าถ้าเราขับไปแล้วเราเผลอออกนอกเลนปั๊บเนี่ย มันก็จะมีเสียงเตือนแล้วก็ดึงกลับนิดนึง แต่ไม่ได้ดึงกระชากแบบตัวที่เป็น Sealion หก ผมว่าชุด เอ ดี เอ เอส ชุดนี้แม่นกว่าแล้วทำงานดีกว่า ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเลยคือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ฮะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะคอยดูจับพฤติกรรมเราว่าเราเนี่ยมองถนนอยู่หรือเปล่า ถ้าเราไม่มองถนนปั๊บมันเตือนขึ้นหน้าจอเลยว่าเฮ้ยคุณต้องมองถนนได้แล้วนะ ไม่งั้นคุณจะมีปัญหานะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ฮะมันช่วยให้เราเนี่ยไม่หลุดสมาธิไปกับตัวถนนเลย เพราะมันจะเตือนอยู่ทุกครั้งนะครับเอาจริงผมแทบจะปล่อยมือได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ควบคุมรถให้อยู่ในเลนใช่ไหมครับ แล้วก็ควบคุมความเร็ว ควบคุมเบรกวันเร่งอะไรให้กับผมเสร็จเรียบร้อยแต่แน่นอนครับ เพื่อความปลอดภัยมันไม่ควรไงมันเราก็ต้องมีสมาธิอยู่กับทั้งหน้า Head Up Display เห็นได้ชัดเพียงแต่ว่าผมใส่แว่นแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะแว่นมันเป็นแบบ polarize ตัวที่เป็น display ตัวนี้ก็มองเห็นไม่ชัดเรียกอย่าเรียกว่าไม่เห็นนะเห็นไม่ชัดนะต้องถอดแว่นถึงจะได้เห็นได้ชัด ส่วนอื่นผมว่าก็อ่ะเครื่องเสียงเครื่องเสียงก็ได้อ่ะ Dynaudio ชุดนี้ สิบสอง ตัวเฮ้ยฉ่ำอารมณ์มาก เพียงแต่ว่าไม่มีปรับ Equalizer นะฮะ มันจะมีเฉพาะตัวที่เป็น preset ของเขาอะครับ ตัวพวก Dynamic พวกเป็น Rock เป็นอะไรพวกนี้ คือเขากำหนดมาให้แล้ว เราไม่สามารถปรับแต่งที่เป็นแบบละเอียดได้พวงมาลัยก็แม่นดีนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับคมกริบก็โอเคใช้ได้ ระบบต่างๆครับ wireless charge นะครับให้มาข้างหนึ่งก็ยังดีข้างล่างมีช่อง ยู เอส บี เสียบปลั๊กได้ และที่สำคัญคือวัสดุที่เขาใช้บนรถนี้ ผมว่าดูดีเกือบทั้งหมดเลยนะฮะทีนี้มันก็เหลือแค่ว่ารถคันนี้มันจะราคาเท่าไหร่เท่านั้นเองครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าคันนี้มันคล้ายๆกับการเอา BYD Seal มาขยายร่างให้มันใหญ่ขึ้น ผมก็คาดหวังนะครับว่าทาง BYD น่าจะประกาศราคา อยู่ไม่น่าจะเกินทาง BYD Seal สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้อยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ต้องไปลุ้นกันอีกทีครับ ราคาเนี่ยจะประกาศวันที่ ยี่สิบแปด นะซึ่งจะติดตามจากทาง Autodeft ได้เลย Autodeft จะมีการประกาศราคาไปด้วยกันแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับในการขับขี่ของเราในวันนี้ครับ เวลาเรามีน้อยจริง ๆ ครับ เรามีเวลากับมันอยู่สักครึ่งวันได้ครับ โดยประมาณนะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นรถอีกคันนึงฮะเป็นรถ เอส ยู วี ที่ให้ความแรงแล้วก็น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ในตลาด เอส ยู วี ก็จะกลับมาเดือดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนงาน Motor Expo รอบนี้ครับ แต่ราคาครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยเอาส่วนตัวครับ ตอนนี้ที่ทำการถ่ายทำอยู่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะราคาที่เท่าไหร่เขาจะไปเปิดตัวกันนะครับ ที่งาน Motor Expo ในครั้งนี้ครับ ก็ต้องลุ้นกันครับว่ามันจะอยู่ที่ประมาณไหนจะอยู่ที่ประมาณ Seal หรือเปล่าหรือว่าจะแพงกว่าหรือว่าจะถูกกว่า ก็คอยติดตามดูกันไปครับ แต่ที่สำคัญครับ ถ้าคุณอยากจะได้รถคันนี้จริง ๆ ครับ แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยราคาไม่สำคัญ คุณอยากได้ครับ อย่าพึ่งครับใจเย็นครับ อย่าเชื่อเราทุกอย่างครับที่เราพูดกันในวันนี้ครับ ให้ดีที่สุดครับ คุณควรไปที่ โชว์รูมครับของทาง BYD นะครับไปสาขาไหนก็ได้ครับทั่วประเทศไทยนะครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดครับ คุณจะได้รู้เลยครับว่ารถคันนี้มันเหมาะสมกับคุณหรือไม่แล้วมันคุ้มค่าราคาที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิว Test Drive ของเราในรอบนี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะฮะและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบนี้ครับ การพาชมรอบคันรถใหม่ หรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะ เพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเอิร์ธครับหัวหน้าที่ลงแล้ว ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ